นางเอกดังเปิดใจครั้งแรกประกาศข่าวร้ายไม่ต่อสัญญาต้นสังเกิดเดิมหลังอยู่มานาน 14 ปี ขอบคุณช่อง 3 ให้โอกาสเป็นตัวเองในวันนี้ เรียกว่าถูกพูดถึงบนหน้าโซเชียลอยู่เสมอสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ ชาเคอลีนมึนหรือที่หลายคนตั้งฉายาว่าแม่น้องบองแฟนละครช่องน้อยสีต่างคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี เพราะตลอดระยะเวลา10 กว่าปีมานี้เธอมีผลงานละครออกมาให้ชม 20 กว่าเรื่องเลยทีเดียว แม้ว่าจะโด่งดังถึงขีดสุดในช่วงที่คนเรียกว่าแม่น้องบองแฟนๆ ก็ยังหมั่นถามถึงผลงานละครของเจ้าตัวอยู่ตลอด ยังไง ลือหึงนิกกี้ณฉัตรซุ่มคบมิสเวียดนามโซเชียลแห่ปาหลักฐานรัวๆ จีบหรือไม่ นักร้องหนุ่มชื่อดังตกหลุมความน่ารักของแจ็คกี้ ชาเคอลีน สายเลือดนักสู้ แจ็คกี้ชาเคอลีนมุ่งมั่นทำสิ่งนี้เกรซต้องได้เห็น แจ็คกี้ เปิดใจหลังไม่ต่อสัญญาช่อง 3 ล่าสุดแจ็คกี้ได้ทำคลิปพาทัวร์ตึกมาลีนนท์ในรายการ Lady Jackie EP 122 พร้อมเปิดใจครั้งแรก ประเด็นที่ตนตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 3 หลังจากอยู่บ้านหลังนี้มานานกว่า 14 ปี วันนี้มีความลับมาบอกใจหายเพราะตามกระดาษคือหมดสัญญากับช่องแล้ว ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่อยู่กับที่นี่มาทางช่องให้อะไรเราหลายๆ อย่างเลย ตัดสินใจมาถ่ายเพื่อเป็นการปัดฉิม ระลึกถึง และขอบคุณตั้งใจนำพวงมาลัยมาไหว้เจ้าที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายไม่ได้มาเป็นครั้งสุดท้ายนะ เรายังมีงานร่วมกันยังไปอ่านข่าวยังมีละครอย่างต่อเนื่อง แค่รู้สึกหวิวเหมือนเราอยู่ด้วยสัญญากระดาษตลอด พอไม่มีก็เหมือนแอบไม่มีอะไรผูกมัด เอาจริงๆ EP นี้ยากที่สุด เจตนาทำคลิปนี้คืออยากมีความทรงจำเก็บไว้ใน YouTube ของตัวเอง อยู่มา 14 ปีก็เหมือนบ้านของเราแล้ว พอออกมาก็ยังรู้สึกติดบ้านหลังนี้อยู่ ทำคลิปให้กลับมาดูว่าเราเกิดจากบ้านหลังนี้นะ ครั้งแรกที่เข้ามาจากอาปิ่นณัฐนันท์ค่ายทีวีซีในเครือช่อง 3 เราก็จะมีความผูกพันกับช่อง ทุกครั้งที่ถ่ายละครมีการโปรโมตต่างๆ ก็ต้องมาที่ช่องนี้มันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากและลำบาก ขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องที่ดูแลเราดีมาตลอด จนถึงวันนี้ที่เราตัดสินใจกันว่าจะไม่ต่อสัญญา เขาก็น่ารักกับเรามาก เราตัดสินใจและพยายามร่วมกันอย่างดีที่สุด เมื่อผลออกมาแบบนี้ก็ต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่าออกมาคนเดียวแล้ว ผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่ๆหลายคนทำให้ฉันโตมาเป็นฉัน สอนฉันทุกเรื่องและขอบคุณพี่ๆพนักงานทุกคนเราอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงค่ะ